จ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยคู่ระหว่างลิเวอร์พูลนะครับผมพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นลิเวอร์พูลเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ พวกเขาชนะถึง สี่ เกมด้วยกันสะดุดเสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น เกมนัดล่าสุดนะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เพิ่งจะเปิดบ้านพลิกชนะทางด้านของไบรตันไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง หลังจากที่ โดนนำไปก่อน หนึ่ง สกอร์นะครับผมแต่ก็สามารถกลับมาชนะได้ ส่วนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมสามเกมแรกพวกเขาถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับพวกเขาชนะมา สาม เกมติดต่อกันนะครับโดยที่เพิ่งจะเสียประตูไปแค่ หนึ่ง ประตูเท่านั้นเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปชนะอาร์เบไลป์ซิกได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผม ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นเหมือนจะดีแต่จริงๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแม้ว่าจะไม่แพ้ใครก็ตามแต่แต่ก็ชนะคู่แข่งเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นแล้วก็เสมอถึง สาม เกมด้วยกันเกมนัดล่าสุดนะครับเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับสตุตการ์ดมา ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผม สาม เกมแรกนั้นก็ยังไม่แพ้ใครนะครับโดยที่พวกเขานั้นชนะไป สอง เกมด้วยกันแล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกไปสะดุดเสมอกับแบรสมา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมนั้นทางฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นดูจะยังฟอร์มไม่ดีเหมือนฤดูกาลก่อนเลยนะครับ Head to Head ของทั้งคู่เป็นลิเวอร์พูลที่เหนือกว่ามากมายนะครับชนะ สี่ จากห้านัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่เลเวอร์ชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางฝั่งของลิเวอร์พูลหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยมีความเขาเรียกว่ามีเกมรับมีเกมรับที่ดูดีมากเลยนะครับในฤดูกาลนี้ทีมของอาร์เนอร์สล็อตนี้ใช้ใช้เขาเรียกว่ามีเกมที่ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นเอามากๆแล้วก็มีเกมรุกที่จัดจ้านแล้วก็จับต้องได้แล้วก็สามารถที่จะเก็บผลการแข่งขันได้ซึ่งเลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลนี้ยังดูจะไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับดังนั้นเชื่อว่ามีโอกาสที่ทางฝั่งของลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถชนะทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นไปได้มีมากเหลือเกินนั่นเองนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลได้เลยครับไปกันที่คู่ระหว่างนะครับผมสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับลิสบอนเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากนะครับทีมของรูเบนอโมริมว่าที่กุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งวันนี้จะเป็นเกมนัดสุดท้ายนะครับของเจ้าตัวในการคุมสปอร์ติ้งลิสบอนในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่ย้ายไปกับมาไปอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะต้องไปคุมทีมลงสนามในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกแทนนั่นเองนะครับโดยที่เกมลีกนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านถล่มเอสตาล่ามา ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสามเกมแรกนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ สอง เกมแล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมโดยที่เกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปชนะสตวร์มกราซมา สอง ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะ สาม เกมก็จริงแต่ก็แพ้คู่แข่งมา สอง เกมติดต่อกันนะครับโดยที่เกมลีกนัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อ เอฟซีบอร์นมัธมา หนึ่ง ประตูต่อ สอง นะครับ ส่วนในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครนะครับ โดยที่ชนะ สอง เกมแล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมด้วยกัน เกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจัดถล่มทางฝั่งของสปาร์ตาปรากมา ห้า ประตูต่อ ศูนย์ แต่ปัญหาสำคัญของซิตี้นะครับผมก็คือเรื่องของตัวผู้เล่นที่ดูจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่โดยเฉพาะขุมขุมกำลังสำรองที่มีค่อนข้างจะน้อยเหลือเกินนั่นเองนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เท่ากันเลยนะครับต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ สอง ครั้ง และก็เสมอกันไปอีก หนึ่ง ครั้งนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าแมนซิตี้หนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งจะบอกว่าแม้ชื่อชั้นของซิตี้จะดูเหนือกว่าสปอร์ติ้งก็ตามแต่นะครับแต่สปอร์ติ้งยามเล่นในบ้านของพวกเขาต้องบอกว่าน่ากลัวมากๆนะครับในรอบหลายปีหลังมานี้รวมไปถึงตัวผู้เล่นที่ดูทางฝั่งของซิตี้นั้นจะไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับโอกาสคู่นี้โอกาสคู่นี้นะครับทางฝั่งของสปอร์ติ้งลิสบอนมีโอกาสที่จะชนะมากกว่าเหลือเกินนั่นเองนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนคิดว่าน่าจะสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ด้วยครับไปกันที่ศึก ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับผมบริสตอลซิตี้พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับบริสตอลเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นดูดีเลยทีเดียวนะครับพวกเขาชนะมา สอง เกมด้วยกันเสมอ สาม เกมไม่แพ้ใครนะครับเกมนัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปชนะเปสตันนอร์ทเอนด์มา สาม ประตูต่อ หนึ่ง โดยที่บริสตอลซิตี้ตอนนี้อยู่อันดับที่ เก้า ของตารางคะแนนนะครับ สิบสาม นัดมี สิบเก้า คะแนนด้วยกัน ส่วนทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผม ห้า เกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นก็เหมือนจะดีนะครับผมพวกเขาชนะถึง สาม เกมก็จริงแต่ก็หลุดแพ้ไปถึง สอง เกมด้วยกันนะครับผมเกมนัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปชนะแบล็กเบิร์นโลเวอร์สมา สอง ประตูต่อ ศูนย์ โดยที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับที่ สาม ของตารางคะแนนมีมี ยี่สิบห้า คะแนนด้วยกันนะครับอยู่ในโซนที่ต้องบอกว่ายังมีลุ้นในการขึ้นชั้นอยู่มากมายนะครับสำหรับทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่เหนือกว่ามากมายนะครับชนะ สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกัน โดยที่ทางฝั่งของบริสตอลซิตี้ไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าเสมอไหนเสมอกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าแม้ฟอร์มการเล่นของบริสตอลซิตี้จะดูอาจจะดูดีในช่วงระยะหลังๆก็ตามแต่ แต่ทว่าความเขี้ยวของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีมากกว่า แล้วก็ลูกประสบการณ์ในเรื่องของการลุ้นลุ้นขึ้นชั้นนั้นพวกเขาก็ดูเหนือกว่าบริสตอลซิตี้มากมาย มีโอกาสที่ทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะบุกไปชนะสูงมากๆนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้เลยครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบนะครับผมก็มีลิเวอร์พูลสปอร์ติ้งลิสบอนและก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยอสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ